สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเนสวีต้า ลาเต้ผสมกาแฟ แคลเซียมสูง ไม่มีคอเลสเตอรอล ใยอาหารสูง นี่นะครับ ซองใหญ่อย่างนี้นะครับ มีซองเล็กทั้งหมด 5 ซอง แต่ละซองน้ำหนัก 25 กรัมนะครับ ซื้อมาในราคา 52 บาท ซื้อจากเซเว่นนะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนประกอบภายในซองนะครับ ธัญญาหารอบกรอบ ข้าวสาลีเต็มเมล็ด แป้งข้าวเจ้า มอสกัด ข้าวโพด น้ำตาลทราย นมพร่องมันเนย ครีมเทียม กาแฟผง และวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาลนะครับ ผลิตโดยบริษัทเนสเล่ประเทศไทยจำกัด อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีนะครับ เนสวีต้าลาเต้ผสมกาแฟแบบนี้นะครับ ชงได้ทั้งแบบร้อนแบบเย็น ร้อนก็อร่อย เย็นก็อร่อยนะครับ คราวนี้เราจะชงให้ดูทั้งสองแบบเลยนะครับ จะชงแบบร้อนก่อนนะครับ ผงเนสวีต้าลาเต้1ซอง 25 กรัมนะครับ น้ำร้อนแบบจัดๆเลยนะครับ150 ml หอมเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ แบบร้อนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแบบเย็นนะครับ เนสวีต้าลาเต้1ซอง 25 กรัมนะครับ น้ำร้อนแบบจัดๆเลยนะครับ 100 ml โอ้ ดูน่าทานทั้งสองแบบเลยนะครับ แบบร้อนก็อร่อย แบบเย็นก็อร่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เนสวีต้าลาเต้ผสมกาแฟ แคลเซียมสูง ไม่มีคอเลสเตอรอลใยอาหารสูง โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ